สวัสดีค่ะน้องๆ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ตลอด สามสี่ เดือนนะคะ ที่พระเจ้าทรงนำเรานะคะ เชื่อว่าอีกไม่นานเราก็จะได้เจอกันที่โบสถ์นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เปิดโบสถ์แล้วนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะมาร่วมนมัสการเนาะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ บางคนอาจจะมากับพ่อแม่ก็ลงทะเบียนพร้อมกับพ่อแม่เลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของดาวิดนะคะ เราได้เรียนรู้มาแล้วในหลายๆสัปดาห์ใช่ไหมคะ ตั้งแต่ดาวิดเป็นเด็กเนาะ แล้วก็เราเราเห็นถึงชีวิตของดาวิดนะคะ ว่าชีวิตของดาวิดก็มีชีวิตที่ระหกระเหินเนาะ ก็เป็นเด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งใช่ไหมคะ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์เนาะ แล้วก็ในช่วงชีวิตของเขาเองนะคะ ก็ได้เห็นถึงว่าเขาได้เจอกับอะไรหลายๆอย่าง การที่โดนซาอูลทำร้ายนะคะ อิจฉา แต่ว่าในช่วงชีวิตของดาวิดที่เราเห็นถึงเขามีสิ่งที่ไม่ดีต่างๆมากมายเนาะ แต่ก็ยังมีสิ่งดีๆนะคะ เราได้เห็นถึงว่าดาวิดเขาก็มีเพื่อนที่รักเขา นั่นก็คือโยนาธานใช่ไหมคะ เขามีเพื่อนสนิทที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าดาวิดเนาะไว้ชีวิตซาอูลใช่ไหมคะ ก็เราเห็นถึงหัวใจของดาวิดเนาะเป็นหัวใจที่ยำเกรงพระเจ้านะคะ ยำเกรงพระเจ้า แล้วก็ดาวิดเองนะคะ ไม่ได้ทำสิ่งร้ายตอบแทนกับคนที่ทำไม่ดีกับเขาเนาะ ในวันนี้เนาะเราได้เห็นถึงว่าสิ่งที่ดาวิดได้หว่านไปเนาะ ความดีต่างๆนะคะ เราได้เห็นว่าพระเจ้าก็ทรงยกชูดาวิดเนาะ ก่อนสิ่งอื่นใดเราอยากให้เราที่จะใช้เวลานี้ที่จะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำของพระองค์ในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พระองค์ทรงอารักขาพระองค์ทรงเลี้ยงดูชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในหลายๆช่วงชีวิตของเราแต่เราเห็นถึงว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราจะได้มีโอกาสศึกษาเรื่องราวชีวิตของดาวิดอีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าทรงนำให้บทเรียนนี้ที่จะเป็นสิ่งที่จะเสริมสร้างเราในฝ่ายจิตวิญญาณให้เราที่จะเข้าใจถึงความรักของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยเราสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะเอาละอยากให้น้องๆที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะพระธรรมของพระเจ้านะคะตลอดในวันนี้ที่เราจะเรียนเนี่ยอยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ห้าถึงบทที่เจ็ดนะคะ
ตั้งแต่สมัยเมื่อเราตั้งพวกผู้วินิจฉัยเหนืออิสราเอลประชากรของเรา และเราจะให้เจ้าพักสงบจากพวกศัตรูของเจ้า พระยาเวห์ตรัสแก่เจ้าอีกว่า พระยาเวห์จะทรงให้เจ้ามีราชวงศ์ เมื่อวันของเจ้าครบแล้ว และเจ้าล่วงหลับอยู่กับบรรพบุรุษของเจ้า เราจะตั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าคนหนึ่งสืบต่อจากเจ้า ผู้ซึ่งเกิดมาจากตัวเจ้าเอง และเราจะสถาปนาอาณาจักรของเขา เขาเองจะเป็นผู้สร้างนิเวศเพื่อนามของเรา และเราจะสถาปนาบัลลังก์แห่งราชอาณาจักรของเขาให้อยู่เป็นนิจ เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา ถ้าเขาทำบาป เราจะตีสอนเขาด้วยไม้เรียวของมนุษย์ ด้วยการเฆี่ยนอย่างบุตรมนุษย์ทั้งหลาย แต่ความรักมั่นคงของเราจะไม่ละไปจากเขา ดังที่เราละจากซาอูล ซึ่งเราได้ถอดเสียให้พ้นหน้าเจ้า ราชวงศ์ของเจ้าและอาณาจักรของเจ้าจะตั้งมั่นอยู่ต่อหน้าเจ้านิรันดร และบัลลังก์ของเจ้าจะมั่นคงนิรันดร
โอเคค่ะ จากพระคำของพระเจ้านะคะ จากพระคำของพระเจ้าในวันนี้เราได้เห็นถึงว่าลักษณะชีวิตของดาวิดนะคะ ถ้าเราเราเห็นถึงการเติบโตในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของดาวิดเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความยำเกรงพระเจ้าเนาะยำเกรงพระเจ้าคือว่าการทูลถามพระเจ้าในทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของตัวเอง เราเห็นว่าเมื่อถึงเวลานะคะที่เขาได้รับการเจิมเนี่ยเราได้เห็นถึงในสองซามูเอลบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงเจ็ดเนาะว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงเรื่องราวชีวิตของเขาที่เขาได้ถูกเจิมนะคะถูกเจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์แทนกษัตริย์ซาอูลซึ่งเราจำได้แล้วว่ากษัตริย์ซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลใช่ไหมคะแล้วก็ซาอูลเนาะเมื่อไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะพระเจ้าก็เลยได้ถอดซาอูลจากการเป็นกษัตริย์นะคะและพระเจ้าไม่ได้เลือกเชื้อสายของซาอูลด้วยเนาะพระเจ้าได้เลือกดาวิดนะคะแล้วก็ในตลอดสมัยของดาวิดเนาะก็เราเห็นถึงว่ามีการสู้รบกัน กับคน ต่างชาติเนาะแล้วก็มีการยึดครองดินแดนต่างๆมากมายใช่ไหมคะด้วยการช่วยเหลือจากพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับดาวิดนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในการปกครองของดาวิดเนี่ยดาวิดได้นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะคะหีบพันธสัญญาของพระเจ้ากลับมาสู่อิสราเอลนะคะซึ่งการนำหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาเนี่ยเป็นการนำความชื่นชมยินดีนะคะมาสู่ดาวิดแล้วก็ประชาชนในเมืองนะคะมีการถวายเครื่องเผาบูชาแล้วก็เครื่องเขาเรียกว่าสันติบูชาเนาะแด่พระเจ้านะคะแล้วก็ มีการเลี้ยงฉลองนะคะแล้วก็มีการเต้นรำนะคะแล้วก็ใน บทที่หกเนาะเราได้เห็นถึงเราเห็นว่าหีบพันธสัญญานะคะเป็นหมายสำคัญนะคะหมายสำคัญยังไงก็คือว่าตามที่เราเห็นว่าเป็นการประทับ ของพระเจ้านะคะหีบพันธสัญญาก็คือเป็นการประทับของพระเจ้าแล้วก็เมื่อหีบพันธสัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ไหนนะคะ พระพรของพระเจ้าก็จะอยู่ที่นั่นนะคะพระเจ้าจะอวยพระพรกับคนที่รักษาความยำเกรงพระเจ้านะคะแล้วก็เหมือนกับครอบครัวของโอเบดเอโดมใช่ไหมคะอย่างที่เราได้มีโอกาสได้ฟังแล้วก็คือว่าโอเบดเอโดมเนี่ยเขาได้รักษาหีบพันธสัญญาของพระเจ้าไว้แล้วก็ เมื่อครั้งที่เกิดเหตุการณ์เนาะหลังจากนั้นนะคะดาวิดนะคะก็ได้นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้ากลับมาสู่เยรูซาเล็มนะคะลักษณะการนำมาก็คือโดยการใช้เกวียนเนาะนำการบรรทุกมานะคะแล้วก็เราเห็นถึงว่ามาถึงลานนวดข้าวของนาโคนนะคะอุสาก็ได้เหยียดมือแตะหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะคะเพราะว่าโคสะดุดนะคะในตรงนี้เราเห็นถึงว่าพระเจ้าจึงมีพระพิโรธต่ออุสาเพราะเหตุว่าเขาแตะต้องหีบพันธสัญญาของพระเจ้านะคะอย่างไม่เหมาะสมเป็นเหตุทำให้อุสานะคะถึงแก่ความตายเนาะแล้วก็ดาวิดนะคะดาวิดและดาวิดก็มีความกลัวจึงไม่กล้านะคะนำหีบพันธสัญญาของพระเจ้าเข้ามาในเมืองแต่ว่ามอบหีบพันธสัญญานั้นไว้ให้กับโอเบดเอโดมเป็นผู้ที่รักษาไว้นะคะในบทที่หกเนาะแล้วก็ดาวิดนะคะได้นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของดาวิดนะคะแล้วก็ครอบครัวของท่านแล้วก็ดาวิดนะคะตั้งใจที่จะสร้างที่ประทับของพระเจ้าหรือว่าพระนิเวศของพระเจ้าเนาะด้วยฝีพระหัตถ์ของท่านเองนะคะแต่ว่าพระเจ้าได้ตรัสเรื่องนี้นะคะผ่านทางผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าชื่อว่านาธานเนี่ยบอกว่าอย่าให้ดาวิดเป็นคนสร้างนะคะแต่จะมีผู้หนึ่งนั่นก็คือบุตรชายของดาวิดนะคะที่เกิดต่อจาก ดาวิดเนี่ยจะเป็นผู้ที่สร้างพระวิหารของพระเจ้านะคะแล้วก็เพื่อนามของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าจะสถาปนาบัลลังก์แห่งราชอาณาจักรของดาวิดเนี่ยอยู่เป็นนิจนะคะนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดเนาะบอกว่าดาวิดนะคะจะเป็นบิดาของชนชาติอิสราเอลแล้วก็ท่านเองนะคะได้เป็นผู้ที่นำพระพรของพระเจ้ามายังชนชาติอิสราเอลแล้วก็พระผู้ไถ่ก็จะบังเกิดในเชื้อสายของท่านนะคะอันนี้คือคำสัญญาที่พระเจ้าทรงให้นะคะโดยผ่านทางผู้เผยพระวจนะที่ชื่อว่านาธานเนาะนาธานได้ทูลแจ้งความจริงนี้เนาะแก่ดาวิดทั้งสิ้นแล้วก็ได้ทรงบอกถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดนะคะว่าพระเจ้าจะทรง รักษาเนาะราชวงศ์ของดาวิดเป็นนิจนะคะอันนี้คือพระพรของพระเจ้าว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งดาวิดไว้ให้ดาวิดเป็นกษัตริย์นะคะแล้วก็ไม่เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะพระองค์ทรงบังเกิดในเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดนะคะแล้วก็พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์ทรงมาเพื่อจะเป็นพระผู้ไถ่เป็นผู้ช่วยชนทุกชาติเนาะให้ทุกคนที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์เนี่ยได้กลับคืนดีกับพระบิดานะคะเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดก็เป็นผู้หนึ่งที่จะที่ได้นำนะคะการช่วยเหลือประชาชนอิสราเอลนะคะเพราะว่าท่านก็เป็นเหมือนผู้ที่ปกป้องแล้วก็เป็นผู้ที่ นำชนชาติอิสราเอลให้ เป็นผู้ที่ได้รับพระพรโดยผ่านทางชีวิตของพระเจ้านะคะสิ่งสำคัญที่เราอยากให้เน้นหรือว่าอยากให้เราได้เรียนรู้ในพระธรรมตอนนี้ก็คือว่าเมื่อเรายำเกรงพระเจ้านะคะแล้วก็ยกย่องพระเจ้าของเราสูงสุดเนี่ยในชีวิตของเรา เราเองจะได้รับการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วก็ชีวิตของเราก็จะเป็นพระพรเนาะเราเองได้รับพระพรแล้วก็ส่งต่อพระพรของพระเจ้านะคะเหมือนกับชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนะคะชีวิตของท่านเราเห็นแต่ละ step เนาะว่าพระเจ้าทรงนำชีวิตของท่านอย่างไรเช่นเดียวกันพระเจ้าก็จะทรงนำชีวิตของน้องๆนะคะขอเพียงให้เรามีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ว่าจะด้วยท่าทีอะไรก็ตามเนาะพี่พิงเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเราให้เกียรติกับพระเจ้านะคะพระเจ้าจะทรงอวยพระพรชีวิตของเราแล้วก็ส่งไปถึงครอบครัวของเราไปยังเพื่อนๆของเราเนาะอย่างน้อยเราได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าเรายำเกรงพระเจ้าพระพรของพระเจ้าก็ไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่กับเราแล้วก็ส่งต่อไปยังคนอื่น ขอพระเจ้าอวยพระพรน้องๆนะคะให้เราใช้เวลานี้ที่จะก้มศีรษะของเราแล้วก็อธิษฐานเนาะอธิษฐานกับพระเจ้าให้เราบอกกับพระเจ้าของเรานะคะว่าเราลองสำรวจดูว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไรเราได้มีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าไหมเราได้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการที่ให้พระเจ้าทรงนำในชีวิตของเรา ในทุกๆวันไหมเนาะก็อยากให้บทเรียนหรือแบบอย่างชีวิตของดาวิดที่ท่านได้พึ่งพระเจ้าท่านมีชีวิตที่เป็นพรต่อตัวท่านเองแล้วก็ต่อครอบครัวต่อลูกหลานอย่างไรเนาะอยากให้สิ่งเหล่านี้มาอยู่ในชีวิตของเรานะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสได้ศึกษาชีวิตของดาวิดเราได้เห็นถึงว่าพระเจ้าได้ทรงสถาปนาท่านแล้วก็สถาปนาราชบัลลังก์ของพระองค์ท่านขอพระเจ้าอวยพระพรชีวิตของน้องๆเองให้ได้เรียนรู้ว่าเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเราเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรชีวิตของเราเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าพระเจ้าจะทรงนำพระพรของเรานั้น ผ่านชีวิตของเราไปสู่ผู้อื่นขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราที่จะยำเกรงพระองค์แล้วก็ดำเนินชีวิตเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพระพรน้องๆนะคะก่อนจบเนาะก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะการบ้านของเรานะคะแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ